สวัสดีครับ เพราะชีวิตคือการเปลี่ยนแปลงนะครับ วันนี้คิดฮอดอีแม่ Channel นะครับ พาทุกท่านมาชมที่ดินสคหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในเขตอำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่นนะครับ มีโอกาสได้เดินทางมาที่นี่ เราสังเกตบริเวณรอบๆนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นพื้นที่แปลงใหญ่นะครับ ก็คือ สิบ ไร่นะครับสคหนึ่งคืออะไร เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่วันนี้พามาดูว่าเขาทำอะไรกับที่ดินสคหนึ่งจำนวนสิบไร่นี้นะครับนี่ยาวเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงถนนนู่นนะครับ อยู่อำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่น หลายท่านก็มีคำถามเหมือนกันนะครับ ว่าไอ้สคหนึ่งนี่มันคืออะไร นอกเหนือจากพบทห้านะครับ ที่ผมเคยนำเสนอคลิปไปแล้ว ถนนกว้างขวางดีมากนะครับ อันนั้น เเขาผาแดงนะครับ ที่อยู่ไกลๆนู่นนะครับวิวค่อนข้างดีนะครับ จะแบ่งออกเป็นสองโซนนะครับ คือโซนด้านนี้เขาก็จะปลูกในส่วนของ ที่ดินที่เขาทำนะครับ ทางฝั่งนู้นก็จะให้เขาเช่าเห็นไหมครับ อันนี้คือสคหนึ่งนะครับ สิบไร่นะครับ ฝั่งด้านนู้นให้เขาเช่า ฝั่งด้านนี้ก็จะปลูกในส่วนของ ต้นไผ่นะครับ เพื่อกินหน่อไม้นะครับ แล้วก็ขายนะครับ อันนี้พามาชมพื้นที่ค่อนข้างจะสวยเห็นไหมครับ มันจะ slope ลงไปด้านนู้น ทีนี้ทำไมผมพาทุกท่านมาดูสคหนึ่งนะครับ เคยดูในเรื่องของพบทห้าแล้วนะครับ แต่ว่าตัวสคหนึ่งเราจะทำอะไรได้บ้าง อันนี้คือเขากำลังจะเริ่มต้น ในการที่จะกลับนะครับ กลับมาอยู่บ้านนะครับ แล้วก็มาดูแลในส่วนของที่ดินที่เขามีอยู่ อันนี้ผมก็อยากให้เป็น วิทยาทานแล้วก็เป็นความรู้ให้กับทุกๆท่านด้วยเหมือนกันว่าเราจะทำอะไรดี ที่เขาลงตอนนี้ตามแนวเนี่ยนะครับ เขาไม่มีน้ำเลยนะครับ ไม่มีน้ำแต่อาศัยว่าเป็นใช้ถังถังน้ำนะครับ ในการที่จะมาค่อยๆลดนี่เห็นไหมครับ อันนี้คือต้นมะขาม เขาจะปลูกสารพัดต้นไม้เลยนะครับ ในส่วนของพื้นที่ตรงจุดนี้ โซนด้านนี้นี่มีการ planning ก็คือวางแผนที่จะปลูกต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ ที่เป็นไม้เศรษฐกิจที่เป็นพืชแบบนานๆนะครับ คือระยะยาว ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพืชกินได้ ด้านนู้นก็จะเป็นในส่วนของ ต้นกล้วยนะครับ แล้วก็มะเขือเทศนะครับ ก็เป็นพืชล้มลุกนะครับ ทีนี้ในโซนของพื้นที่สิบไร่มันใหญ่มากนะครับสำหรับผมนะครับที่พาทุกท่านเดินชมตรงจุดนี้มันใหญ่มากนะครับสคหนึ่งทีนี้ไอ้ตัวสคหนึ่งเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าไอ้สคหนึ่งเป็นยังไง แต่ตอนนี้ดูชมนะครับเห็นไหมครับอันนี้เขาก็ปลูกต้นไม้ อันนี้เขาทำแบบบ้านๆง่าย ๆเลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ คือสายที่จะ ส่งน้ำเลี้ยงอะไรต่างๆได้เขาก็ใช้น้ำรดน้ำธรรมดานะครับ คือเป็นการปลูกระยะยาวดูวิวทิวทัศน์ซึ่งค่อนข้างจะสวยงามมากๆนะครับ ให้ทุกท่านได้ชมนะครับเขาก็จะปลูกแบบธรรมดา ที่ดินสคหนึ่งนั้นคืออะไรนะครับ ก็คือใบแจ้งการครอบครองที่ดินที่เป็นหลักฐานว่า ผู้ครอบครองนะครับเป็นผู้แจ้งว่าตนเองเนี่ยครอบครองที่ดินแปลงใดอยู่นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เราจะไม่มีการแจ้งสคหนึ่งแล้วนะครับ มันไม่ใช่หนังสือที่แสดงสิทธิที่ดินเพราะว่ามันไม่ใช่หลักฐานที่ทางราชการออกให้เพียงแต่ว่าเป็นการแจ้งการครอบครองที่ดินของราษฎรเท่านั้นนะครับดังนั้นตามกฎหมายที่ดินสคหนึ่งนะครับผู้ที่มีก็ สามารถที่จะทำการโอนกันได้นะครับเพียงแต่ว่าจะต้องแสดงเจตนาที่สละการครอบครองแล้วก็ ไม่ได้ยึดเอาที่ดินนั้นไว้นะครับพร้อมที่จะส่งมอบให้กับผู้รับโอนไปเท่านั้นซึ่งทางกฎหมายเราถือว่าเป็นการโอนกันโดยชอบนะครับอันนี้ก็คือเป็นความรู้ด้วยนะครับผู้ที่มีสคหนึ่งนะครับเราก็สามารถที่จะนำมาออกเป็นเอกสารสิทธิ์เรียกว่าโฉนดที่ดินได้นะครับหรือว่าหนังสือรับรองการทำประโยชน์เช่นนสสามนสสามกหรือว่านสสามขอได้นะครับในสองกรณีด้วยกันนะครับเขาบอกว่ากรณีที่หนึ่งก็คือนำมาเป็นหลักฐานในการออกโฉนดที่ดินตามโครงการการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินทั่วประเทศนะครับเป็นกรณีไปเท่านั้นนะครับซึ่งทางราชการก็จะเป็นผู้ออกให้ไปตามท้องที่ต่างๆนะครับโดยจะมีการประกาศให้ทราบก่อนล่วงหน้านะครับ กรณีที่สองก็คือว่านำมาเป็นหลักฐานในการออกโฉนดที่ดินหรือว่าหนังสือรับรองการทำประโยชน์นสสามนสสามกหรือว่านสสามขเฉพาะรายก็คือว่ากรณีที่เจ้าของที่ดินมีความประสงค์จะขอออกโฉนดที่ดินหรือว่าหนังสือรับรองการทำประโยชน์ก็ให้ไปยื่นคำขอหน้าที่สำนักงานที่ดินที่ตั้งอยู่ ในเฉพาะของโฉนดที่นั้นๆนะครับนี่คือความรู้ในเรื่องของสคหนึ่งนะครับผมทีนี้ก็มาชมบรรยากาศผมพาทุกท่านเดินชมนะครับ บรรยากาศในส่วนของสคหนึ่งสิบไร่ตรงจุดนี้ซึ่ง เห็นบอกว่านะครับติดถนนดำนี่ไร่ละแสน <laughs> ในส่วนของสคหนึ่งนะครับ ถ้าหยุดไกลๆนู่นนะครับก็อาจจะไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับก็แล้วแต่นะครับขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของแต่ละท่านนะครับในการซื้อที่ดินว่าเรามีวัตถุประสงค์ในการซื้ออย่างไรบ้างนะครับเช่น เกษียณอายุนะครับมาทำฟาร์มทำธุรกิจทางด้านการเกษตรก็จะต้องดูองค์ประกอบต่างๆหลายอย่างซึ่งในโอกาสหน้านะครับทางคิดฮอดอีแม่ Channel ก็จะนำสาระเกี่ยวกับการเลือกซื้อที่ดินนะครับแล้วก็โดยเฉพาะโฉนดหรือว่าในส่วนของที่ดินที่เป็นภบทห้านะครับที่มีการซื้อขายกันว่าเราสามารถสร้างสิ่งก่อสร้างได้ไหมเราสามารถทำกิจกรรมทางด้านธุรกิจได้ไหมนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะนำเสนอในโอกาสต่อๆไปนะครับอันนี้พามาชมที่ดินสวยมากนะครับ นั่นคือภูผาแดง ที่เรามองไปไกลนู่นนะครับ สวยงามมากนะครับ รู้สึกบรรยากาศดีมากๆแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นธรรมชาติ นี่ครับเห็นไหมครับรถวิ่ง ก็คลิปนี้นะครับนำสาระเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกท่านเกี่ยวกับเรื่องสคหนึ่งนะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ คิดฮอดอีแม่ Channel ก็จะนำสาระดีๆเหล่านี้มาฝากทุกท่านในโอกาสต่อๆไปนะครับก็สำหรับคลิปนี้คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับหากชอบกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ